อยากเป็นมือถือในมือของคุณ เพราะมันทำให้ผมไม่ช้า ให้ลองละสายตาขึ้นมามองผมบ้าง
จีบไม่เป็นให้ฉันแกล้งใจเย็นก็ไม่ไหว บอกฉันทีว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร
จะสบตาสักกี่ครั้งก็ยังไม่ไปไหนไกล ได้แต่เศษรอยยิ้มคืนมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้นินจาทำอะไรอ่ะ
นินจาทำไม
เมื่อกี้นินจาทำอะไรครับ
ดูนะครับ คนเหงาที่อยู่ห้องคนเดียวมันก็จะเป็นนิสัยแบบนี้
นิสัยยังไงครับพี่ก้อง
เนี่ย นั่งคุยกับตุ๊กตาเล่นอยู่คนเดียวเมื่อกี้
แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าพ่อหรือเอาเหนื่อย
เพราะฉะนั้นอย่า อยู่
ห้องคนเดียว เรียบร้อยครับผมว่า
ผมต้องไปซักด่วนๆแล้วล่ะ
โอเคอ่ะแล้วก็ตอนนี้นี่ เห็นนี่ไหมครับ
แล้วตัวนี้
ห้ามถ่ายนะครับห้ามถ่ายนะครับ
อ๋อ เรา
อะไรอย่างเงี้ย
พาก๋วยเตี๋ยวมาถ่าย เขาเรียกว่าอะไร photo
Photoshoot
shoot ก่อนเพื่อที่จะเอาไว้ปล่อย
ชูนี้รูปยิงไปไม่ใช่ชูยิง
อะไรอะ
ยิงรูป
ไปเถอะ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้เครื่องดื่มแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ
อยากเป็นมือถือในมือของคุณ เพราะมันทำให้ผมไม่ช้า ให้ลองละสายตาขึ้นมามองผมบ้างมัวแต่โน่นนี่นั่นที่มันอยู่ข้างในจอไม่ได้แค่ใครที่รอตั้งนานรู้ไหมเมื่อวานผมก็มา
อยากอยู่กับเธอ ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา
อยู่ต่อเลยได้บอกอย่าปล่อยให้อายหน้างอเธอก็รู้ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แล้ว มาครับลงไปเจอแสงธรรมชาติกันดีกว่า
เราไปดูเวทีทุก
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โรงวิทยาลัย นะครับเป็นวิทยาลัยเขาเรียกว่าอะไรนะ สวัสดีครับเหนื่อยปะ นี่ครับน้องไอดอล12ครับ สวัสดีครับ นี่ ไปซ้อมครับผมเราไปซ้อมกันดีกว่า อันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
เรามาซ้อมครับผม
ซ้อมอะไรครับ
ซ้อมโชว์ครับ
โชว์ช่วยโชว์อะไรอ่ะ
โชว์ 4TEEN ครับ
งัดทางงัดครับ
โชว์งัดทางงัด
งัดทางงัดทางงัดทางงัด
เฮ้ยเมื่อกี้เว็บแรกที่เห็นเกี่ยวหน้าเหมือนครูเต้ยเลยอ่ะ
คุณเต้ยอภิวัฒน์เหรอครับพี่
ขอโทษ
จะเล่นอะไร
เราจะ
เล่นไหม
เริ่มด้วยเพลงอะไรดีครับผม
เราจะเล่นด้วยจีบไม่เป็นก่อนเลยครับ
จีไม่เป็น ขอร้อง
เจนไม่เป็นเหรอ ขอโทษครับ
จีบไม่เป็นครับพี่
ไปครับเดี๋ยวเราขอซ้อมแป๊บนึงนะฮะ
จีบไม่เป็นให้ฉันแกล้งใจเย็นก็ไม่ไหว บอกฉันทีว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร ร่างกายต้องการประชิดถ้าเธอมีใจสักนิดแค่แง้มใจเธอหน่อยให้ฉันเข้าไป
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับทุกคน
อยู่ข้าง
เราอยู่ที่ไหนครับ นิวโซเราอยู่ที่ โรงแรมจอมเบิงรีสอร์ท
ร้านตะหลิว
ไม่ใช่ร้านตะหลิวครับผม
แต่ว่าต้องมีร้านกระทะอยู่ใกล้ๆ
ใช่ครับ
เดี๋ยวอ่ะขายของไป อยากเป็นมือถือในมือของคุณเพราะมันทำให้ผมไม่ช้า ให้ลองละสายตาขึ้นมามองผมบ้าง
เพลงของผมนะครับเพลงสมาร์ทโฟนจะลงในทุกแพลตฟอร์ม วันที่ 7 กันยา
ร้านข้าวตรงร้านข้าวต้มลงหมดเลย
ใช่ครับ
ในแอปเครื่องคิดเลขนี่ลงไหมครับ
ใช่ครับลงทุกอย่างเลยครับ
สามารถหาฟังได้ตามเครื่องซักผ้า
ใช่ครับหยอดเครื่องซักผ้าไปฟังเสียงได้ออกมาเลยเหมือนตู้เพลง
ผมบอกเลยครับผมเลิกซักผ้าแน่นอนครับ
ทุกคนจะได้ยินเพลงผมไปในทุกๆที่ครับเพราะว่า ทุกช่องกระจายเสียงเขาจะเปิดแต่เพลงผมวนเวียนอย่างนั้นแหละครับ
งานวัดก็เปิดใช่ไหมครับ
ไม่เล่นแล้ว
เฮ้ยเราก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์อย่างเดียวเลยอ่ะ
เดี๋ยวสิเรายังฝากเพลงไม่เสร็จเลย
อะไรเนี่ยอ๋อฝากเพลงก่อน <laughs> ซับยังไงครับ
ก็วันที่ 7 กันยายนนี้นะครับก็จะปล่อยเพลงสมาร์ทโฟนในทุกๆสตรีมมิ่งเลยครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
อ่า
ไม่ได้แค่ใครที่รอตั้งนาน รู้ไหมเมื่อวานผมก็มา อยากเป็นมือถือในมือของคุณ เพราะมันทำให้ผมไม่ช้า ให้ลองละสายตาขึ้นมามองผมบ้าง